มาครับ อยากซื้อการ์ดในราคาป้ายโดยไม่ต้องแย่งกับคนอื่นทำยังไงมาดูกัน คือวันนี้ผมมาซื้อที่งาน BST นะ มีบูธ talingchan เจอคุณโดมด้วย งานจัดที่ยูเนียนมอลล์กรุงเทพเป็นงานซื้อขาย trade การ์ดเยอะมาก จัดวันที่ 6-7 ใครไม่อยากพลาดอย่างแรกติดตามเพจเขาไว้ก่อนเลย เขาจะมีฟอร์มให้กรอกก่อนวันงานและประกาศผล โดยการสุ่มชื่อ และถ้ามีชื่อเราในนั้นเราก็มาซื้อได้ อันนี้บรรยากาศในงานนะ ไม่ใช่คนมา talingchan ก่อนอื่นเราก็มาที่บูธตามเวลาที่เราได้รับนะ คิวที่เท่าไหร่ก็ไปตอนนั้น อย่างแรกก็มาให้พี่เขาตรวจบัตรกับคิวว่าชื่อตรงกันหรือเปล่า ถ้าข้อมูลถูกต้องเขาก็จะยื่นกล่องมาให้เรา ได้แค่กล่องเดียวนะ แต่ทีเด็ดคือนี่เลยการ์ด promo ใหม่ที่เรามีโอกาสจะได้ เพราะเราซื้อหนึ่งครั้งจะได้สุ่ม promo หนึ่งใบ อันนี้พี่เขาหยิบมาให้นะ ผมได้เป็น โปโตไมเกรนไม่ได้อุบัติเหตุแต่ถือว่าแจมอยู่ คือได้ใบที่ไม่ซ้ำที่มีในขนมโอเดงย่าก็ดีแล้วอะคือเดินมาซื้อชิวๆไม่ต้องแย่งกับใครเลย ผมว่าทีมงานจัดการดีนะอ้อและในกล่องก็จะมีเขียนคิวเรามาตรงซีลเขาด้วย resale เอาไปขายรู้ตัวนะเนี่ย